อยู่กับช่องสาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ เราจะไปฉีดยากันทุกคน มีอาวุธแล้ว เตรียมยาแล้วนะคะ วันนี้ 400 ลิตรฉีดดอกนะคะ ก็จะมีจุลธาตุ ยาแมง แล้วก็ ยาลา พร้อมแห้งได้พี่น้องคนเด๋แดดร้อน แดดร้อนแดดร้อน ก็ต้องฉีดแต่เช้านะ ฉีดตั้งแต่ 7 โมง พร้อมอาวุธ ฉีดทางข้างไหนก่อนนี่ เดี๋ยวเราพามาดู ลูกทุเรียนของเรานะคะ ตอนนี้น้องไม่รู้อายุกี่วันอะไม่ได้นับ พวกต้นที่ออกดอกต้นไม่ใช่ออกดอกสิ ตัวที่เป็นลูกรอบแรกอะไม่ได้นับวัน มันเห็ดเวียกหลายก็ลืม แต่ว่ารอบหลังเนี่ยนับวันอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคน น้องก็จะประมาณเนี่ย ฝ่ามือเรา เท่าฝ่ามือพอดี มันจะมีหลายรุ่นนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม เนี่ยเห็นไหม น้องก็เตะกันออกนะ ตัวไหนที่มันไม่สวยอย่างเงี้ย น้องก็เตะกันออก เขาก็จะเหมือนเขาจะคัดอยู่แต่ลูกสวยๆอะของเขาเนี่ย เห็นไหม ตัวไหนไม่สวยมันก็จะมีรอยให้เลยเนี่ย เนี่ยขนาดนี้ยังไม่สวยนะ เขาก็ยังเตะกันออกตลอดเลยอะ จนเหลือกิ่งละ3ลูก 2ลูก จริงๆมันไว้กิ่งละ2ลูกได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าเขาจะอยู่ให้เราไหมแค่นั้นเอง เห็นไหมเนี่ย กิ่งนี้เขาก็เหลือ จริงๆอยากจะไว้เป็นคู่นะ แต่ว่าเขาไม่อยู่ไง เหลือลูกเดียวอะ เนี่ย แหนง นี้ต้องออกนะคะ ช่วงที่เขาเป็นดอก เนี่ย อันนี้ก็อันนี้แล้ว โลนเนาะ แหนงต้องออกตลอด ฮะ เอายาออก ยายัง เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างๆกัน อันนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะทุกคน มันเป็น เนี่ย อันนี้ก็ไปแล้วเนี่ย เป็นแบบอาหารไม่พออะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกไหนอาหารไม่พอน้องก็จะเตะกันลงเลยนะ ด้วยความที่ลูกไม่สวยแล้วเขาก็เตะกันลงอยู่แหละ มันอย่างเงี้ยนะเขาก็ไปแหละ ซ้ำนี่ก็มาเตะกันลงไหม แหน่ เป็นกับอะไรคือโลนสิเบิดอะได้นี่ ข้างบนก็เริ่มจะหลุดร่วงหมดแล้ว เอ๊ะทรงเหมือนน้ำไม่พอเลยนะนี่ สงแน่ เอ้า น้ำไม่พอแน่ๆ เลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อน เพราะว่ามันจะมีตัวที่เขาต้องการน้ำแล้วไม่ต้องการน้ำไง โอ้ย ตายโลนเบิดแล้วนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน ไปเบิ่งก่อน โอ้ย ตาย ตายพี่น้อง